ซึ่งวันนี้ก็มีท่านมหาเชโพลิส
สีลังยาจามะ
สมัยพุทธกาลในฤดูหนาวของประเทศอินเดีย อากาศหนาวเย็นมาก พระภิกษุสงฆ์ที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาตามวัดตามสถานที่ต่างๆ
แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวกระโปงที่พันเต อัคคีนัง ปฏิปานัง ปารานิ ปฏิคันหาตุ
นะครับก็ขอเชิญประธานในพิธีนะครับท่าน
ชิตปัลลังเกสี ปัทวิโภคะเรงอภิเสเกสัมปพระมจาติสุปทักขินังกายกรรมะเรงอภิเสเกสัพ
จัดประเพณีการให้ทานไฟนะครับ ก็เป็นความคิดริเริ่มของ กำนันอุดรสันซิ่งกำนันตำบลกระปงในขณะนั้นนะครับ กับนายทองดำรงดิษณะนะครับ พัฒนาการอำเภอกระปงในขณะนั้นนะครับ ก็ได้มีความคิดริเริ่มกันนะครับ จัดงานประเพณีให้ทานไฟนะครับ ก็คือการก่อไฟ
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับ50-60 โต๊ะนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องทั้งชาวบ้านตำบลกระปงและชาวบ้านตำบลใกล้เคียงรวมถึงหน่วยงานราชการนะครับดึกดื่นเที่ยงคืนก็มีนะครับ ซึ่ง
แม่ ขนมโบกาย
ก็รู้สึกนะครับรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ยังได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลท่านธรรมเนียมบำรุงนะครับผมโดยคุณนายและคณะนะครับ ได้เดินเยี่ยมชมซุ้มอาหารของพ่อแม่พี่น้องที่
ออนเซ็นนะครับออนเซ็น
เป็นไข่อะไรครับเนี่ย
ไข่ออนเซ็นครับ จากบ่อน้ำพุร้อนปลายผู้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติ
ก็ให้
มันจะกลมกล่อมพอดี
ประธานในพิธีได้เดินเยี่ยมชมซุ้มของพ่อแม่พี่น้องแต่สู่สองครับกราบเรียนเชิญครับ กลุ่มชมรมแอโรบิกบ้านกะปงนะครับ อีกไม่นานนะครับ
Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Antarāyo sukhī dīghāyuko
ขนมอะไรครับ
Bhava. Sabbītiyo vivajjantu. Antarāyo sukhī dīghāyuko tejasā dukkharoganassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ.
อันนี้เมนูอะไรครับ เมนูอะไรครับ
ครับ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้แสดงดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง นางลักษณ์ 16 นางสาววนิดา สนธิศักดิ์
บัวลอย เอา
บัวลอยค่ะ
บัวหิมะ ยิ้มหน่อย
รอบกองไฟของชมรมแอโรบิกบ้านกะปง